สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขอเชิญพบกับณภัสสิริภาสกรเดช บารมีสิริอาสาวัฒนา ภูมิพัฒนานิธิ เชิญรับชมครับ อันนี้ให้การสนับสนุนโดย Ernie Channel อันนี้คือลายเซ็นผม สิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือภาพวาดของเรา นี่นะครับนิสสัน GTR เทพมาก ทำโดยวิกเตอร์นะครับ ชื่อจริงของเขาชื่อบารมีสิริอาชาวัฒนา ต่อไปก็ของภูมินะครับ Lamborghini Huracan ภูมิ อันนี้คือลายเซ็นของภูมิ อันนี้คือลายเซ็นผมกำกับด้วย หน้ายิ้ม แล้วก็เขาฝากมาบอกว่าแบบเละๆ ส่วนอันนี้คือลายเซ็นผู้ให้การสนับสนุนอีกคนหนึ่งชื่อนนนี่ คนเก่าของเรานะครับ ส่วนนภัสสิริภาสกรเดชชื่อเล่นชื่อมาร์ค อันนี้ก็คือลายเซ็นของเขานี่ลายเซ็นผม โรงเรียนที่อยู่ในปัจจุบันคือโรงเรียนเซนต์โดมินิกทุกคน รวมถึงผม ชอบกดไลค์โดนใจกด subscribe ไม่ชอบอยู่เฉยๆอย่ากด dislike ห้ามด่า ห้ามคอมเมนต์ด่า ห้ามกด dislike สวัสดีครับ บ๊ายบาย